เนทและก็เอวานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ถ้าเขามีทายาทตัวน้อยๆเนี่ยหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะ AI นะครับผมที่ประมวลผลออกมาว่า ถ้าเอารูปของบุคคลหนึ่งกับอีกคนนึงเงี้ยมาใส่เข้าไปปุ๊บมันจะคำนวณและประมวลผลออกมาว่าทายาทตัวน้อยๆของเขาเนี่ยจะมีเค้าโครงหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เราจะเอามาให้ดูกันนะครับผมก็ คู่แรกนะครับผมเป็นใครไม่ได้นอกจากเนทและก็เอวานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ถ้าเขามีทายาทตัวน้อยๆเนี่ยหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะโอ้ น่ารักนะ มีความเป็นยุโรปนิดนึงจากขนคิ้วสีผมอะไรอย่างเงี้ย คือสีผมนี่ได้ของเนทมาเต็มๆเลยนะ ปากนี่เป็นปากแบบปากของเอวาเลย ผิวขาวอมชมพูด้วย เป็นไงล่ะ ตาแบบ ตาเหมือนเอวานะ จมูกนี่น่าจะได้เนทน่ารักดีนะ มีความเป็นยุโรปนิดนึงนะ คือเด็กฝรั่งอ่ะประมาณแบบลูกครึ่งฝรั่งจ๋าเลยนะ ถ้ามีจริงๆนี่ก็แบบคงป่วนทั้งออฟฟิศอ่ะแบบแย่งกันเล่น แย่งกันอุ้มกันดู เขาจะเอามาออฟฟิศหรือเปล่า <laughs> ทำไมวะ
ลูกไอ้เดียว ใครแย่งเขาใครมาโอ้ยอุ้มลูกกูทีไม่มีหรอก
ไม่แบบอุ้ยเด็กน่ารักจังเลย ขอเล่นหน่อย ขออุ้มหน่อย เป็นอย่างนี้ ถ้าเขามีลูกกันจริง ๆ ก็น่าจะแบบประมาณนี้เนาะดูน่ารักน่าชังเนาะเขาห้ามพูดน่ารักน่าชังใช่ไหมเขาพูดน่าเกลียดน่าชังใช่ปะทำไมวะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าทำไมต้องพูดแบบนี้